ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ พี่น้องคะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา กราบขอพรปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้แอดได้มาพ้อคุณพี่เพิ่นสายบุญเนาะค่ะสายยานพญานาคคือกันเนาะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ถ้ำนาคาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้ำนาคานาคีเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ รอเทท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มีตัวดีตัวเด็ดฝากตอนเนาะค่ะแอดก็สิไปขอสัมภาษณ์คุณพี่เพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดมาฝากมาตอนเฮาแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังเนาะค่ะรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ
ทำบุญอยู่แล้วไงก็มาร่วมบุญอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
แต่ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะไอ้บ้านโนนชมพูไงคะแม่เพิ่งสร้าง
ค่ะค่ะคุณพี่คะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดิน
ใช่ค่ะของพระอาจารย์โยธินค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องค่ะหนูเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้ำนาคีถ้ำนาคาค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
จ้า จ้ะ
ค่ะแล้วตอนนี้กำลังสร้างร่วมสร้าง
ร่วมสร้างค่ะเพิ่นตอนนี้เพิ่นหล่อแล้วค่ะ
หล่อท้า
หล่อเรียบร้อยแล้วพิธีใหญ่นะคะ
ค่ะหล่อท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้ว แล้วทีนี้ก็ทางถ้ำนาคานาคีตอนนี้มีอะไร
ตอนนี้ถ้ำเราปิด1 เดือนค่ะ
อ๋อปิดเริ่มปิดแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มปิด1 พฤษภาค่ะ1 ถึง 31 พฤษภานะคะเริ่มเปิด1
อ๋อ
มิถุนาจ้ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
จ้า
ค่ะแล้ว
เมื่อวันที่2เมื่อกี้ก็มีการบวงสรวงนะคะถ้ำนาคาค่ะ
อ๋อ
วัด ใช่ใช่บวงสรวงใหญ่ค่ะได้ดูกันไหมคะได้เข้าไปดูไหม
โอ้เสียดาย
โอ
ถ้ายังไง้ก็ส่งซิกให้ทางแหม่มพาโชคสุพารวย
งาน งานใหญ่มากเพราะว่า
พรพารวยด้วยเด้อทีหลังจะถ้าโทรมาเดี๋ยวจะไปถ่ายอืม
หม่อม ได้ได้ได้หม่อมเจ้าอุทัยกัลยาพานุพันธ์ท่านมาด้วยไงคะ
ค่ะ อ๋อ
อาราชการใช่ค่ะเป็นองค์สุดท้ายของรัชกาลที่4แล้วท่านมาร่วมด้วย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะงานใหญ่นะคะตั้ง2 วันน่ะ
ค่ะโอ้เสียดายเนาะไม่รู้
ค่ะงานใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
อืมอืม อืม
พราหมณ์มาจากกรุงเทพ150 คนนะคะพราหมณ์อ่ะ
บอกเอาเสียงลงไปก่อน หนูเอาเสียงลงให้ไหมพอหน่อยแป๊บนึงอ่ะ
เอ้ยเสียง พราหมณ์
อืม
150 คนนะคะแม่
อ๋อผ่าน 150คนอุ้ย
ที่มาร่วมใช่แล้วคนมาร่วมงานดารามาเยอะ
เสียดายมากเลย
ค่ะ ทนายอะไรนะ
อืม
อนันตชัยก็มา
ค่ะ
ทนายดังๆอะค่ะ
ค่ะอืม
ใช่ใช่มีแต่คนดังๆเท่านั้นมาค่ะ
ค่ะอ๋ออ๋อ
เราก็ได้สัมผัสในโน่นนี่นั่นค่ะโอเค
ค่ะอืมโอ้เสียดายเด้ถ้ามีงานใหญ่ๆอย่างนี้อย่าลืมเรียกทางช่องไปด้วยด้วยค่ะเด้อค่ะ
ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเบอร์ไว้เนาะ
ค่ะเพราะว่า ค่ะค่ะได้ได้ค่ะเพราะติดต่อมามีงานเล็กงานน้อยไปช่วยได้หมดค่ะไปก็คือไปค่ะค่ะ
ได้ได้ อ๋อใช่ไหม ได้ยินดีค่ะยินดีเนาะ
ก็จะ ค่ะ ค่ะแล้ว
เพราะเราร่วมบุญแล้วก็เราเป็นสายบุญอยู่แล้วค่ะ
ค่ะใช่ใช่เป็นสายยานปู่ได้ตอนเนี้ยน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าตามปู่อย่างย่านี่ก็เหมือนกันเนาะอยู่แม่จ้ำอยู่นี่ก็ท่านก็เป็นสายยานพญานาคแล้วก็มาขอ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่
บารมีจากท่านก็
ใช่
ได้ให้คนรู้จักค่ะค่ะ
ถูกต้องค่ะสาธุบุญนะแม่เนาะเนาะได้มาอยู่ด้วยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะว่าถ้ำนาคีถ้ำนาคาก็องค์ปู่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืม
มีจริงค่ะองค์ปู่เชื่อ
ค่ะ แล้วเคยตามที่เคยสัมผัสตามที่อยู่ในถ้ำนาคีนาคานี้มีอะไรที่แปลกๆให้เราเห็นไหมหรือว่าปาฏิหาริย์แบบไหนที่
แปลกๆปาฏิหาริย์นี่ใช่ไหมคะหนูเนี่ยฝันหนูฝันหาปู่ตลอดนะ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะอ๋อค่ะ
ปู่มาหาหนูนะ
ค่ะ
งวดที่ปู่มาหาหนูนะสององค์เลยนะมาน่ะอยู่ถ้ำนาคีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาสององค์เลยแต่องค์เหมือนมองหนูอยู่ที่สำนักงานหนูมองไปเหมือนองค์ปู่สององค์นะลอยเลี้ยวเกี้ยวกันแบบ
ค่ะ
เล่นกันนะคะ
อืม
องค์ปู่ผู้ชาย
อืม
ลอยมาหาหนู
ค่ะอืม
ลงมาหาหนูเลยแหละ
ค่ะ
หนูก็นั่งคุกเข่าเลยปู่มาต่อหน้าหนูเลยนะ
อ๋อ
มันนั่งแล้วก็งหัวเป็นหงอนปู่เลย
อืมอืม
ตัวเท่าคุณแม่เนี่ยกลัว
ค่ะแล้วกลัวไหมตอนนั้นกลัว
ไม่กลัว
อ๋อ
หนูรู้ว่าเป็นปู่หนูไม่กลัวปู่มาถึงหน้าหนูหนูก็นั่งคุกเข่าเลยหนูก็พนมมือเลย
อ๋อ อ๋อ
เรียกปู่เลย
ค่ะ
ปู่หนูก็พูดอย่างนี้นะปู่
อืม
งวดนี้ลูกขอถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะว่างั้น
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ในความฝันนะใน พูดกับปู่นะคะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้งวดรู้ไหมมันออกอะไร
ค่ะออกอะไรคะ
เล่าให้พี่ชายฟังพี่ชายบอกว่านั่นแหละ818
อ๋อ
หนูซื้อ818และ518มันออก618
อ๋อ
ถูก18ค่ะรอบนั้น
ถูก 18อ๋อถูกกี่ใบคะเนี่ยถูกเยอะไหม
ใช่ ไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ค่ะถูกใต้ดิน
อ๋อ <laughs> ค่ะ
เพราะว่ามันออกบนไงคะ
ค่ะอ๋อ
ใต้แบบใต้18น่ะซื้อเยอะแต่มันออกบนมันไม่ออกล่างไงคะมันออกมัน
ค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ถ้าออกล่างก็เลยก็จะได้เยอะ
ใช่มันออก618ให้งวดนั้นน่ะ
ค่ะ
น้องซื้อ518กับ 818 3ตัว
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะถ้าถูก3ตัวได้เยอะ
ค่ะ
ได้เยอะค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบเล่นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ประมาณนั้นค่ะ
ก็ถัดแล้วเป็นสายบุญ
ค่ะ
สายบุญแล้ว
บ้านหนูสร้างวัด
อืม
หลวงปู่บุญเพ็งขันติโกเคยได้ยินไหมคะ หลวงปู่บุญเพ็งขันติโก
บุญทิ้งอยู่ที่อยู่
บุญเพ็งขันติโกท่านจะสร้างวัดอยู่สกลนครอยู่นครพนมแล้วก็เป็นแหล่งที่3อยู่ถ้ำนาคีหนูค่ะใกล้ๆถ้ำนาคี3
อ๋อ
กิโลเป็นพื้นที่สวนยางสวนปาล์มพวกหนูนี่แหละ
ค่ะอ๋อ
ถวายปู่
อ๋อค่ะ
ปู่ก็เลยมาสร้างวัดให้ก็เลยเป็นสายบุญปู่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแต่ประมาณนั้น
ค่ะ ก็แสดงว่าเป็นบุญกับทางช่องที่ได้รู้จักด้วยค่ะและต่อไปคงจะมีบุญสัมพันธ์เวลามีงานมีอะไรก็อย่าลืมเรียกทางช่องไปด้วยเด้อค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดี ยินดีค่ะ สาธุค่ะเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วได้ข่าวว่ากำลังตอนนี้กำลังหล่อเทท้าวเวสสุวรรณค่ะแล้ว
ค่ะใช่วัดศรีทรงธรรมหลวงพระอาจารย์โยธิน
มี
จ้ะ
ค่ะ
อืม
แม่เข้าไปดูได้นะ
วัด ค่ะวัดศรีทรงธรรมพระอาจารย์โยธิน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะวัดไอ้บ้านนนชมพูเนาะ
ค่ะ
เนาะบ้านนนชมพูค่ะทางเข้าถ้ำนาคาหนูเลย
อ๋อทางเข้านำถ้ำนะ
ทางเข้าถ้ำนาคาเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าวัดนี้อาจจะเคยไปนอนอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นไปขึ้นถ้ำนาคาไหมถ้ำนาคาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะทางเข้าถ้ำนาคานั่นแหละค่ะ
ค่ะเพราะว่า อ๋อค่ะแสดงว่ากำลังสร้างใหม่
จ้ะ ถูกต้องค่ะเจดีย์สร้างหลายปีแล้วเจดีย์นะคะเนาะ
ค่ะ อ้าว
ค่ะเจดีย์
ค่ะ
เจดีย์จำลองจากองค์พระธา
เนี่ยใหญ่มาก
ค่ะ
ตุพนมเห
เจดีย์ใหญ่มาก
ค่ะค่ะ
มือนองค์พระธาตุพนมเลยค่ะ
องค์พระธาตุ ใช่ใหญ่
ค่ะอ๋ออ๋อค่ะ
ค่ะ เนาะถ้ามีบุญก็
ค่ะเพราะว่าเคยไปนอนอยู่ที่นั่นอยู่วันนั้นไปรอขึ้นถ้ำนาคาก็ไปกางเต็นท์นอนอยู่นั่นแหละ
อ๋อใช่ไหม
ค่ะกับหลวงปู่แหละ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะได้เอา
ตอนนี้หล่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเพื่อนก็จะมาตั้งละ
อื
ค่ะ
อ๋อค่ะ
งานใหญ่มากหนูก็ไป3 ทุ่ม 4 ทุ่มหนูกลับน่ะ
อ๋อ
ค่ะร่วมงานเพื่อนน่ะ
ค่ะ
ร่วมงานบุญ
วันนั้นตอนนั้นที่ว่าจะหล่อแล้วทีนี้มันติดโควิดเอ้ยติดโรคก็เลยเลื่อนตอนนั้นน่ะแอดเคยไปอยู่ค่ะเคยไปแสดงว่าบุญไม่ถึง
อ๋อใช่ไหม อ๋อ โอ้
พอหล่อจริงๆเราไม่ได้ไป
ย โอ้หนูน่ะตังบุญนะหนูน่ะชวนหัวหน้าอุทยานมาหัวหน้าก็เมานั่นน่ะ
วันนั้น อ่า อืม
หัวหน้าไม่ไปหรอก
อ่า
เอาบุญเผื่อหัวหน้าด้วย
อ่า
2 วันต่อมา ทางวัดเพิ่นก็เอาของบูชานะคะไปมอบให้
อ่า
เยอะเลยค่ะทั้งปู่เวททั้งเยอะค่ะรุ่นนั้นรุ่นนี้
อ่า อืม
เอาไปให้มอบท่านหัวหน้าเพราะว่าเป็นพื้นที่เพิ่น
ค่ะ
นาคีนาคาไงคะ
ค่ะแล้วได้ข่าวที่สำคัญก็ตอนนี้ก็คือได้ข่าวว่าได้ขอโชคแล้วได้ตัวไหนคะ
เพิ่นก็เลย เอารอบนี้ได้เห็น44ค่ะลองดูนะคะ
44
44ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เดินทางมาขอพรที่ปู่อือลือเราก็ได้
ก็ตรงกันน่ะ 44ค่ะ
ตรงกันเนาะ
ถูกต้องค่ะลองดูนะคะเนาะเผื่อปู่เผื่อองค์แม่ย่าพ่อปู่ให้โชคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอที่ตอนหล่อท้าวเวสสุวรรณ
ก็ได้ 44
ได้ 44
ถูกต้องค่ะ
มากับขอพรจากปู่อือลือกับย่าเราก็ได้
ก็ได้44ค่ะ
อืม
944นะคะ3ตัวตัวเนี้ยค่ะตัวนั้นหนูได้ 2 944ค่ะลองดูนะ
อ๋อสามตัว อ๋อ ค่ะ 944อืม
จ้ะ สาธุนะคะ
ค่ะค่ะก็
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ค่ะค่ะถ้ามีโอกาสทางแอดกับทีมงานก็จะไปร่วมงานด้วยถ้ามีงานเล็กงานน้อยอะไรก็งานใหญ่งานน้อยก็
ได้ค่ะ
ติดต่อได้ค่ะ
ได้
ค่ะเดี๋ยวจะยังไงค่อยแลกเบอร์โทรกันเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะพี่โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแลกเบอร์โทรเลย ค่ะค่ะขอบคุณอีกรอบนึงค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ นะคะพี่น้องเด้อนี่ก็สัมภาษณ์คุณพี่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นมาจากถ้ำนาคานาคีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะตัวเลขแนวทางที่มันฝากเพิ่นตอนเนาะค่ะเพิ่นรอท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นก็ได้ซีซีเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาขอพรเนาะค่ะจากปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะก็ได้ซีซี ถ้าผู้ใดสิเอา3ตัวกับ944เด้อค่ะพี่น้องค่ะลงทุนหน่อยประหยัดทุนเนาะค่ะประหยัดงบประมาณผมเด้อค่ะพี่น้องเลขตองค่ะพี่น้องค่ะ944เด้อ ค่ะ944เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดกาถ่ายบรรยากาศตอนนี้อยู่ปู่อือรือราชานาคราชดอนหม้อทองนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะนั่นแหละสู่พารวยค่ะคุณพี่ค่ะ ค่ะถ้าเดินทางมาหอดปู่อือรือราชานาคราชดอนหมอทองเฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะในนี่ก็สิล่มลื่นนะคะเย็นสบายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เดินทางมาเนาะค่ะลงมาให้มันหอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะลงมาให้มันหอด ดอนหมอทองปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะมาหอดมาถึงก็สิเดินทางมา ขอพรกับต้นไม้เลื้อยเป็นพญานาคเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลื้อยเป็นเนาะค่ะอันนี้ก็ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเลื้อยเป็นพญานาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อต้นไม้กลายเป็นงูเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ค่ะจังไดกดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะคุณพี่เพิ่นเจ้าหน้าที่อุทยานของ อัน ถ้ำนาคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะต้นไม้เลื้อยเป็นเนาะค่ะ ต้นไม้กลายเป็นพญานาคนะคะพี่น้องค่ะกลายเป็นเลื่อยเลื่อยนี่ค่ะอันนี้เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะสายยานพญานาคเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องมีสายยานอยากเดินทางมากราบมาไหว้ก็เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้อยู่ดอนหมอทองเนาะค่ะท่าเรือดอนหม้อทองเด้อค่ะปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะจบจากคลิปนี้นะคะแอดก็สิไปต่อที่ ท่าเรือวิสาหกิจโศกโพเด้อค่ะพี่น้องเด้อตามต่อเลขน้องเบนฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับ คลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมอย่าพลาดเนาะค่ะ944เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดเนาะค่ะการขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะครอบครัวหงเฮืองเลื้องเหลื่อมเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ